สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง Ryo ผจญภัยกันอีกเช่นเคย วันนี้ผมก็มาทำคลิปเกี่ยวกับมีมนะครับ แต่ก่อนจะไปดูก็ฝากกดติดตามกดไลค์ โอเคนะครับ กดยัง โอเคกดเลย และตอนนี้เราก็อยู่ในช่อง เอ้ย เราก็อยู่ใน map Find the Meme มีมีมไง อันนี้ผมรับไปแล้ว ตอนนี้ผมมี4ตัว โอ้ เห็นท่าเดินแล้วแบบ อย่างดี เอ๊ะเอ๊ะมา เราจะหามีมกันนะครับ นี่อย่างเช่นไอ้นี้ เอาอะไรดี เก็บนี่ก่อน ไอ้แมวสเนิร์ฟ ไอ้ตัวนี้ผมเก็บไปแล้วนะครับ ไหน เอ้ย อันนี้คือสิ่งที่เราเจอ โอ้ย มีทีวีแมนด้วย มีหัวเบคอน อูฟ อูฟ นี่ แต่ว่ามันแปลงไม่ได้อะเสียดาย มันบางแบบแปลงได้นะครับ โอเค เราดูแถวแถวนี้กันก่อนนะ ตรงแถวนี้มีอะไรบ้าง โอเค ดูกัน เฮ้ยเอ้ย Among Us Among Us ในนี้มีอะไร เฮ้อ อึบ มีแล้วเหรอ
Among Us, Among Us, Among Us, Among Us.
อ๋อนี่ ได้ละ Among Us ออกหน้าสิ ไหนดูดิ เอากลายเป็น Among Us เลย อ๋อ นี่เดินไกลด้วย แมว หน้าหล่อ แมวหน้าหล่อนะ โอ้ แมวหน้าหล่อ อันนี้เจอแล้ว แมวที่มีหน้าคน ทำไมชื่อ เฮ้ย มี rebirth ด้วย อันนี้ teleport ใช่ไหม แต่เรายังไม่ไปดีกว่า น้องนี่น้องนี่อึ๊บ ผมไม่ค่อยรู้จักมีมมากเลย แต่ก็ยังรู้จักอยู่ ฮึบ โอ้ย ไม่ได้ โอเค แถวนี้ อันนี้ไงเพื่อนเขาเก็บแล้วฮึบ มันเก็บยังไง นี่ได้แล้ว ไทเลอร์ผู้สร้าง เป็นคนสร้างเหรอ ถ้าใครรู้ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะครับ กับมีมนี้ ต่อไปมีมนี้ไง ฮึบ อึบ ไม่ได้เหรอ เนี่ย เมื่อเดลดิงเกอร์ โอ้
Oh, hello there.
เช ค เชค ตลกเชคไอ้นี่มาก มิสเตอร์บีส นี่ได้แล้ว เป็นไง ผมไม่ได้ลอก โอ้ย เผลอเข้ามาในนี้
Yes.
เจอแล้วเบน อุ้ย คุณคุยกับทอม ในนี้ด้วยบ้างในนั้นอะ นั่นอะข้างบน โอเค แถวนี้ยังมีอีกไหม
Yes.
อึ๊บ มีเพื่อนช่วยแนะนำ นี่นี่นี่มี นี่ no god อันนี้ขึ้นยังไง ฮะ แบกขึ้นมารัวๆเลยอะ นี่มาลงเพื่อน เฮ้ย นี่ โจโรบอก โอ้นี่ Peppa Pig Peppa เอ้ย โอ้ย ตายแล้ว โอ้โห เพื่อนคนนั้นไปไหนแล้ว เมื่อกี้มี Peppa Pig ป่ะ Peppa Pig โอ้โอ้ ถ้าเราตกน้ำเราเหมือนจะตายป่ะ นี่ไงตรงนี้ มันเด้ง นี่ไง โอ้ย เฮ้ย ทำไมมาโผล่ตรงนี้ ว้าวเนื้อ LL เอ้ยมีต้นไม้ด้วย มาดูตรงนี้ต่อ แถวนี้มีไหม นี่ไงมันฝรั่ง เฮ้ย ไม่ถึง นี่ตรงนี้ ตรงนี้ได้ปะ ฮึบ ไม่ได้ เฮ้ยเมื่อกี้อะไรอ่ะ โอ้ยจะถึงแล้ว เฮ้ยเพื่อนไปไหนอ่ะ โอ้ยไปได้ด้วย Skibidi Toilet เหรอ เอ้า เพื่อนไปยังไงอะ อุ้ย ได้แล้ว โอ้โห แอปเปิลบนโถส้วม มา ตรงนี้ มีเรือ เฮ้ย จะตายแล้ว ดีนะที่มีโล่อยู่ ถ้าโดนน้ำตายนะ โอ้ย หัวห้องชีส
Stop!
สัมผัสชีส
Good God, man! You almost got the cheese Dutch.
อะไรอ่ะอันเนี้ย เฮ้ยโอ้ยเกือบตาย มา แมวตลก อ่ะตรงนี้ต่อฮึบ ออบบี้ขั้นเทพผมฝึกออบบี้มาแล้วครับ ตอนนี้เราก็มี22ตัวโอ้นั่นมันตัวอะไรอ่ะ แต่มันดูยากนะกลัวตายนี่ โอ้ย โอ้มาโผล่ ลิกโล มาเพื่อ โอ้ย ไปดิ นี่มาตรงนี้ ขอบคุณ teleport โอ้ไททันทีวี อะไรเนี่ยมาโผล่ไหน มา ไปสิไปยังไงอะ ไป เร็วเร็ว เดินไปดิ นี่ไง คนฉลาดเขาไม่ขับรถกันหรอก โอ้ นี่ไงตรงนั้น ตรงนี้เหมือนเส้นอะไรสักอย่าง โอเคป้ายสต็อปหยุด มา โอเคแล้วก็กลับ โอ้นี่ตรงนี้ เราจะไปเอาไททันทีวีกัน เมื่อกี้มีแผ่นอะไรปะ ใบหน้าเย็น ใช้มีโม ใช้มีโม อ่ะ เกือบตาย มาแล้ว ทำไมมันเป็นแบบนั้น มารอบ เร็วไปเร็วไป ทำไมมันยาก มาอีกรอบ โอ้โหย มาตรงนี้ดีกว่า โมโหก็เปลี่ยนเลยสไปเดอร์แมน สปูเดอร์แมน เอ้ย อึบ อึบ อุ้ย กระโดด2ครั้งได้ด้วยเหรอ อ๋อเพิ่งรู้ คาถานินจา ดูท่าเดินนี่เหมือนนินจาเลย จะลงไปก่อนหรือยังไม่ลง ยังไม่ลงครับ เอ้ย นี่มัน ticket ผมรู้จัก ticket มันคือเงินในแต่ก่อนของ Roblox นะครับ มันจะทำให้คนที่ได้อะเขามี Robux ไง รู้จัก อ๋อ อันนี้ไม่ใช่หรอ อย่างน่ากลัวดูหน้า อู้ ตกใจ ไม่น่ากลัวตาย ร้องไห้ ฮึบ นี่ คิดว่าผมไม่รู้หรอ อุ้ย ซิลลี่ แถวนี้มีอะไรอีก นี่ อะไรอ่ะ อันนั้น โอ้ ฮึบ มา เปลี่ยนที่ดูดีกว่า เอาสัก50ตัว เอ้ย ไม่เอา 40ตัวพอ ต้องมีตัวนี้ก่อน ถึงจะเข้าได้ โอ้ ได้แล้ว เอานี้ด้วย นี่ โซดา
Want a Sprite cranberry?
สไปแคนเบอรี่ สไปแคนเบอรี่ ใครมาทำอะไรตรงนี้ ฉันคือทหาร นโปเลียน อ๋อ ยุคนโปเลียนไง โอ้ โกคู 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 หยดโกคู เออ อุ้ยหล่อน่าดูนะ อุ้ยอุ้ยอย่าเพิ่ง ทำไมดูแหลกดูเนี่ย เฮ้ยมีเช็คตาม เช็คตาม ยังมีเด็กอยู่ในรถ ช่วยเด็กก่อน แล้วค่อยไป มาสี่จะใกล้40แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ อึ๊บ เอา40แล้ว ขออีกตัวเดียวแล้วกัน เอา ถ้าได้หรือไม่ได้ จะได้ไหม ล็อบบี้ตรงนี้แหละ เอามาตรงนี้แล้ว กลับไปดิ เออ ไม่ โอเค ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ตายแล้ว บ๊ายบาย